สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อ วันนี้จะนำเสนอชุดสรุปโค้งสุดท้ายแต่ละชุดทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็มีชุดผสมบนล่าง ไปเริ่มกันที่ชุดสรุปล่างก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชม หลัก 10 ล่างที่นำเสนอ ชุดเด่นได้ 6 8 9 ชุดรอง 7 กับ 0 หลัก 10 ล่าง ชุดเด่นล่างนำเสนอไปสองชุดได้ 613 92 58 แล้วก็หลักหน่วยนำมาคิด นำมาเป็นชุด ใช้ในวันงวดประจำวันนี้ ก็คือ 1 2 3 4 ชุดนี้บ่ได้นำเสนอเด้อท่านผู้ชม มารอดูงวดนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง จะเข้าวินหรือเปล่า จะวินหรือจะเฟล สำหรับสูตรนี้ยังไม่ได้นำเสนอ นำมาใช้ไปก่อน ไปก่อน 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 เอาให้ดูคร่าวๆท่านผู้ชม กำลังเดินมางวดที่ 4 งวดแรก งวดได้ 3 4 5 6 เข้าวินอยู่ที่ 4 งวดที่ 2 7 8 9 0 เข้าวินอยู่ที่ 7 งวดที่ 3 6 7 8 9 เข้าวินอยู่ที่ 9 5 9 งวดปัจจุบันได้ 1 2 3 4 ตามนั้น มาดูชุดล่าง ชุดล่างเซียนหลิมชอบที่สุด ชอบที่สุดคือเลข 6 ท่านผู้ชม ไอ้ชอบตัวที่มันมาบนบ่อยๆ เนี่ย สถิติหวยออกวันพุธ เซียนหลิมมานั่งเบิ่งไล่ดู ท่านผู้ชม ดูสถิติ งวดแรก วันที่ 16 สิงหา วันพุธ หวยออกสองตัวล่าง 67 ไล่มาเรื่อย จดไว้ มาวันพุธ วันที่ 1 พฤศจิ 66 หวยออกวันพุธ สองตัวล่างเลข 6 63 ไล่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มาเจอนี่ งวดวันที่ 17 มกรา 67 ปีนี้ หวยออกวันพุธอีก ผลรางวัล 61 หลังจากนั้นมายังไม่มี จนมาถึงปัจจุบัน เลข 6 จะมาอีกหรือเปล่าท่านผู้ชม ในชุดเลข 6 ถ้า 6 มา ถ้าเป็นชุด 6 ถ้านำมาประกบ ถ้าชุดเลข 6 นะ 6 1 6 2 6 3 6 4 เนี่ย แต่ว่าชุดนี้บ่แม่นชุดคัดของเซียนหลิมนะ เซียนหลิมเขียนให้ดู ส่วนชุดที่แมตช์กันที่สุด ถ้าเอาแต่ละสูตร นี่เป็นหลักสิบ นี่เด่น เด่นกับหน่วย ถ้าเป็นเลข 6 เลข 6 ถ้าทุกสูตรจะเดินต่อ ตัวนี้ 6 ตัวนี้ 6 ชุดที่จะเดินไปได้ต่อ ต้องเป็น 6 62 ตัวเดียวโดดๆ ท่านผู้ชม เนี่ย ตัวนี้ นี่ชุดเลข 6 ถ้าเป็นชุดเลข 8 ชุดเลข 8 จะได้ นี่ 8 มาแมทช์กับชุดนี้ ถ้าจะเอาสองสูตรมาติด ก็ต้อง 81 แล้วก็ 83 เขียนข้างล่างเลยเนาะ 81 83 ถ้าเป็นชุดเลข 9 9 ตัวนี้ตรง แมทช์กัน ก็จะได้ 1 แล้วก็ 3 เหมือนกัน 91 93 ชม สำหรับสายล่าง ถ้าจะเอาเน้นๆ เอาชุดที่ ถ้าชุดที่ฟัน 6 ก็คือสี่ชุดนี้ แต่ถ้าจะเอาชุดที่มันแมทช์กันที่สุด เข้ากันที่สุด ต้องไม่หลุด สูตรต้องบ่หลุด เพราะสูตรก็จะมีอยู่ห้าชุด นี่คือชุดล่างของเซียนหลิมนะท่านผู้ชม ล่าง 16 10 67 เอา ตามนี้ ซื้อน้อยได้น้อย ซื้อมากได้มาก จบที่ชุดล่างนะท่านผู้ชม ไปกันต่อที่ชุดบน ชุดบน สรุป ถ้าในชุดบน สูตรของเซียนหลิมบ่มี 6 เด้อท่านผู้ชม 6 ไปแล้วงวดนี้ สำหรับสูตรของเซียน 16 10 67 มาดูชุดที่วางเป็นชุดเด่นก็แล้วกัน เด่นบน ได้ไป 4 7 แล้วก็ 0 วิ่งบนสองตัว มาตัว ได้ 9 กับ 2 งวดนี้ แล้วก็หน่วยบนที่นำเสนอ หน่วยบน ได้ 2 4 7 ตัวประกบชั้นเยี่ยม บน 7 0 ชุดรองก็คือ 2 5 อันนี้เด่น นี่รอง ถ้า 7 ไม่มาก็ 2 มา ถ้า 0 ไม่มาก็ 5 มา ตามสเต็ป เพราะฉะนั้น ถ้ามันมาแบบชุดตัวแทนนะท่านผู้ชม สูตรแต่ละสูตรของเซียนหลิมเนี่ย มันจะแมทกันอยู่ เนี่ย 2 2 2 แล้วก็ 7 7 7 0 0 4 9 0 0 แล้วก็ 5 นี่ มันเป็นชุดตัวแทนซึ่งกันและกัน 4 9 เห็นบ่ มันจะแมทกันอยู่ พูดง่ายๆ มันจะมีชุด ถ้าเป็นชุดตัวแทนเนาะ มี 7 กับ 2 เนี่ย แล้วก็ 9 กับ 4 แล้วก็ 0 กับ 5 เนี่ย แต่หวยมาชุดตัวแทนน่ะ ซึ่งกะมีเคยออกอยู่ชุด 16 อะ 116 อะ ชุดตัวแทน มันก็ไม่แน่ ถ้ามาเอาจับคู่ จับคู่เอา7ดึง7มา7เป็นตัวประกบ ก็จะได้ จับคู่ ดึง7มาใน7 9 7 9 7 4 7 0 7 5เนี่ย ถ้าชุด7มานะ ตามสูตรเนี่ย ต้องมี9หรือไม่ก็ต้องมี2ถ้า7 2ก็เป็นชุดตัวแทน ถ้าหลัก7มาจะได้ชุดนี้ ถ้าเป็นหลัก0ก็จะได้02 09 02 09 04 02 09 04 05 05ไปแล้ว เนี่ยเอานำชุด7กับ0มาเป็นตัวยืน จะได้ประมาณนี้ท่านผู้ชม ส่วน2กับ5เนี่ย คงโมจับเนาะท่านผู้ชม ไข่บ่ล่ะ <laughs> ไม่จับจะไม่ไข่แล้วท่าน อ่ะลองมาจับลองจะไข่บ่ ในชุดนี้ เอาวงกลมไว้ซะหน่อย เผื่อหลอน ชุดนี้ไม่จับ ถ้าเป็นชุดวิ่งบน2ตัวมาตัวเนี่ยได้9กับ2ท่านผู้ชม ถ้านำชุดนี้มาจับก็จะได้97ก็ไปแล้ว27ไปแล้ว นี่แหละ20 27ไปแล้ว02เนี่ย ครบสเตจ แต่4มา47 74ชุดที่เซียนหลิมฟันไปอ่ะบนรางมันมี4ไม่รู้จะมาหรือเปล่าหรือเลข9จะมา ถ้า4บ่มากก็79นี่แหละ ตามนี้ อยู่ที่ประมาณนี้ ยังขาดอีกชุดหนึ่ง เนื่องจากเด่นบนมี4เนาะ ต้องจับ2 4ตัวหนึ่ง ชม เนี่ย สายบนทนหน่อยนะ เอา จัดไป อันนี้คือชุดบนเป็นบน ล่างเป็น เอ้ย บนเป็นบนเด้อท่านผู้ชม บนอย่างเดียวอะ ล่างอย่างเดียวก็จับไปแล้ว บน พิจารณาเอา 16 10 67 มาดูกัน จะวินหรือจะเฟล พิจารณาเอา ส่วนชุดบนล่าง ชุดบนล่าง ชุดผสมอ่ะ จับคู่ บนล่าง ชุดฟัน วิ่งตัวเดียวอะ มี 4 กับ 8 เห็นบ่ ที่นำเสนอไป แล้วก็มันมีชุดวิ่ง วิ่งได้ 2 กับ 6 ชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดสามตัวน่ะ เด่นน่ะ เด่นบนล่างอะ มันจะได้ 2 3 4 สูตรหนึ่ง แล้วก็ 7 8 9 สูตรหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจับคู่ คัดออกมาแล้ว เอาชุดนี้เป็นหลัก กับชุดนี้ ก็จะได้ 24 28 64 68 เห็นไหม 68 64 24 28 27 72 ก็อยู่ในชุดนั้นไป ถ้าเป็น 8 82 86 48 ไอ้ 48 ไม่ได้จับ เผื่อเพิ่นมาด้วยกัน นี่ ชุดผสม 15 นาทีไปแล้วท่านผู้ชม แต่ก็บ่ได้มาคัดเนาะว่าในจุดผสมนี่มันไปตรงกับชุดนั้น มีตัวไหน อาจจะมีแค่ 64 กับ 24 นะมั้ง ที่ไปตรง เอาพิจารณาเอาท่านผู้ชม ชอบก็จัด ขัดก็ถอยออก ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เวลาเยอะ เวลาเยอะแล้ว ขอให้เข้าวินงวดนี้ โชคดีหมานกันทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ